こんにちは มิกจินですสวัสดีค่ะมิกจินค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เราก็ได้ลองสำลีเช็ดหน้าของ Rii รุ่น Multi Cleansing Cotton Sheet เบอร์ 83 นี้นะคะ แล้วก็รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ สามารถพูดว่าแนะนำกับเพื่อนๆได้นะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำคลิปรีวิวแชร์กับเพื่อนกันนะคะพร้อมทั้งแชร์วิธีการเช็ด cleansing ที่อ่อนโยนต่อผิวให้เพื่อนชมกันด้วยค่ะ ก็ถ้าสนใจยังไงอย่าลืมติดตามชมคลิปกันจนจบนะคะ ก็ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มแนะนำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก่อนอื่นเนี่ยก็มาพูดถึงจุดเด่นของตัวนี้กันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นสำลีเช็ดหน้าที่ทำมาจาก cotton 100%เลยนะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานจาก USA ด้วยค่ะ คือเขาเนี่ยสามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้นะคะ แล้วก็ไม่ใส่พวกสารระคายเคืองสารเรืองแสงด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีความอ่อนโยนคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่เขาแตกต่างกับตัวอื่นนะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะเป็น dry wipe ก็คือจะเป็นสำลีผ้าแบบแห้งนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้กับ cleansing ประเภทไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ oil แบบ balm แบบน้ำหรือว่าแบบเจลแบบน้ำนมอะไรเงี้ยก็ใช้ได้หมดเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีเนื้อคล้ายกับผ้าเลยนะคะ คือจะมีความเหนียวนุ่มนะคะ ไม่ขาดง่ายเลยค่ะ แล้วก็ซึมซับได้เยี่ยมรวมไปถึงไม่เป็นขุยด้วยค่ะแต่ก่อนที่เราจะมารีวิวเราก็ได้ลองใช้ตัวนี้กับ cleansing ทุกประเภทที่เรามีที่บ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ oil แบบน้ำแบบ milk แบบเจลอะไรเงี้ยก็คือใช้มาหมดแล้วนะคะ แล้วก็พบว่ามันใช้กับทุกประเภทได้จริงๆ ตามที่เขาเคลมไว้เลยค่ะซึ่งถ้าเพื่อนใช้กับ cleansing ประเภทที่ต้องล้างออกด้วยน้ำอย่างเช่นพวก oil พวกเจลอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าพวก balm เป็นต้นเนี่ยก็ให้เพื่อนเนี่ยลงตัว cleansing ก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวนี้ไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็นำมาเช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็แผ่นเขาเนี่ยก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้กับทั้งหน้าเลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนเช็ดรอบนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนนำไปล้างน้ำนะคะ พอล้างน้ำเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นสำลีที่ขาวสะอาดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนชุบน้ำอีกรอบนึงก่อนที่จะนำมาเช็ดรอบสุดท้ายนะคะ เพื่อไม่ให้เมคอัพเนี่ยหลงเหลืออยู่บนหน้าค่ะซึ่งเราชอบจุดนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่เราอยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ คือปกติเนี่ยสำลีพอใช้เสร็จแล้วก็ต้องทิ้งเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถนำไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งได้นะคะ คือด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเนื้อผ้า เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะล้างน้ำเนี่ยเขาก็ไม่เปื่อยหรือว่าขาดนะคะ ก็คือสามารถนำมาเช็ดรอบสุดท้ายก่อนที่จะทิ้งได้ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเนื้อแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถใช้กับประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ ไม่ใช่แค่การเช็ดเมคอัพอย่างเดียวนะคะ คือสามารถใช้เป็นพวกทิชชู่แห้งในการเช็ดมือเช็ดเหงื่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่านำไปชุบน้ำแล้วก็นำมาใช้เป็นพวกทิชชู่เปียกอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ คือสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ใช้ได้แบบหลายวิธีมากๆเลยค่ะสำหรับวิธีการเช็ดเมคอัพที่เราแนะนำนะคะ ก็คือให้เพื่อนเนี่ยลบบริเวณตาก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ โดย point สำคัญก็คือให้เพื่อนใช้ eye remover ในการลบบริเวณตานะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่ใช้มาสคาร่ากันน้ำมากๆเนี่ยแนะนำให้ใช้มาสคาร่ารีมูเวอร์เนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะคะ ในการเช็ดบริเวณตานะคะ ก็คือให้เพื่อนเนี่ยทามาสคาร่ารีมูเวอร์บนขนตาก่อนนะคะ แล้วก็เทตัว Eye Remover เนี่ยลงบนสำลีแล้วก็นำไปแปะบริเวณตาประมาณ 30 วินะคะ คือให้เวลานิดนึงนะคะ ไม่ใช่แค่แปะแบบเดียวแล้วแบบถูออกนะคะ มันอาจจะถูออกได้ไม่แบบสะอาดหมดจดนะคะ แนะนำให้แปะอย่างน้อยประมาณ 20-30 วินาทีนะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบออกอย่างเบามือนะคะ รับรองว่าตัว Eye Makeup เนี่ยมันจะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายมากๆค่ะแล้วก็หลังจากเพื่อนลบบริเวณ eye makeup เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็มาทำความสะอาดบริเวณอื่นๆบนหน้าต่อนะคะ โดยก่อนที่จะเช็ดเนี่ยก็ให้เพื่อนเท cleansing ลงบนสำลีให้แบบว่าปริมาณเพียงพอกับการใช้ทั้งหน้านะคะ แนะนำว่าเทให้ชุ่มๆเลยจะดีมากๆเลยค่ะ อย่าขี้เหนียวนะคะ เพราะว่าถ้าสำลีแห้งแล้วแบบ cleansing ไม่พอเพื่อนๆนำไปเช็ดบนหน้าเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีแล้วก็ทำให้เกิดเป็นริ้วรอยได้นะคะ ซึ่งไม่คุ้มเลยค่ะ คืออย่าขี้เหนียวเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นริ้วรอยแล้วเนี่ยเวลาที่จะไปแก้แบบไปทำการรักษาเนี่ยมันจ่ายเยอะกว่าการซื้อ cleansing หลายเท่ามากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยก็ตอนเช็ดยังไงเพื่อนเช็ดอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เท cleansing เนี่ยให้ชุ่มพอที่จะเช็ดทั้งหน้าได้นะคะ ก็เป็นวิธีที่เรามาแนะนำกับเพื่อนๆค่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนใช้ตัวนี้ในการลบเมคอัพนะคะ หลังจากที่เพื่อนเช็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ชุบน้ำนิดนึงก่อนที่จะมาเช็ดให้ทั่วหน้าอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่จะทิ้งนะคะ แค่นี้เนี่ยหน้าเราก็จะสะอาดจากเมคอัพแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ควรที่จะล้างหน้าต่อด้วยโฟมอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าตัวโฟมเนี่ยก็จะมาทำความสะอาดในส่วนของเรื่องความมันนะคะ พอลบเมคอัพเสร็จแล้วแล้วก็ล้างความมันเรียบร้อยเนี่ยหน้าเราก็จะสะอาดหมดจดพร้อมรับสกินแคร์ในขั้นตอนต่อไปได้ค่ะก็สำหรับเพื่อนที่สนใจนะคะ ตัวนี้ในกล่องหนึ่งเขาก็จะมีอยู่ที่ 54 แผ่นนะคะ ราคา 70 บาทค่ะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy Boots Matsumoto Kiyoshi Tsuruha Tesco Lotus Beautrium เป็นต้นนะคะ หรือว่าทางออนไลน์อย่างเช่น Lazada Shopee เป็นต้นค่ะ ก็สำหรับรายละเอียดเราจะใส่ไว้ให้ใน description box นะคะ เพื่อนๆก็ลองเปิดเช็คกันดูได้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถพูดว่าแนะนำกับเพื่อนๆได้จริงๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังสนใจตัวนี้อยู่หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหาสำลีในการเช็ดเมคอัพอยู่นะคะค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ค่ะไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย